อ่ะพี่ต่อวันนี้เลโก้กับ Formula เขาร่วมมือกันกับคอลเลคชันล่าสุด
ใช่
เออ
ก็จริงๆ ช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็เพิ่งเป็นดอกไม้ไป ก็เลยแบบตัดมาเป็นเท่หน่อยครับ
เออ
วันนี้ดีใจมากที่ได้มา นี่เป็นถือเป็นครั้งที่สองของผมที่ได้ร่วมงานกับเลโก้ด้วย
อย่างเมื่อกี้ได้ลองหลายหลายเลยเป็นยังไงบ้างพี่ต่อกิจกรรม
เอาจริงผมแอบส่องของในคอลเลกชันอย่างเดียวเลยครับ ชอบ ใช่
คือต้องมี
ใช่ ผมเก่งไง
แสดงว่า
ไม่หมายถึงผมชอบชอบชอบการแข่งขันครับ
ตอนนั้นธนภพกับความเร็วก็ไปด้วยกันได้
ผมก็ชอบเร็วอยู่ แต่เร็วแบบผมคือมั่นคง ใช่
เพราะว่าความแม่นยำกับความเร็ว
แม่นยำสูงสุด ทุกอย่างเต็ม
อย่างเมื่อกี้มีแบบอันไหนที่มันโดดเด่นที่เรารู้สึกว่ามันแบบโดนใจเรา
ผมว่าไอ้ที่เป็นรถ Formula One ที่เป็นแบบอันที่เป็นไซส์ใหญ่สุดอะชอบ detail มากเลยอะผมว่าแบบยิ่งยิ่งปีผ่านไปมากขึ้น detail เลโก้มันยิ่งมันขึ้นอะแบบในในในแต่ละชิ้นส่วนมันแบบสวยครับ
ที่บ้านสักคันไหมคะ
จริงๆมีหลายคันแต่ว่าไม่ใช่ เอฟ วัน
เออ
เออ
ใช่
ไอ้ต่อเป็นคนต่อต่อเลโก้เองเลย
มี ใช่วันเกิดปีนี้ผมยังต่อเลโก้เลยใช
อ๋อเหรอ ใช้เว่ ลากับมันนานไหมกับแต่ละชิ้นในการต่อมันอ่ะ
มันอย่างที่ผมบอกบนเวทีครับว่าจริงๆแล้วอ่ะมันง่ายเอ้ยมันมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไป
อือฮะ
ใช่ก็ไม่แล้วแต่แล้วแล้วแต่แบบครับว่าชิ้นมันเยอะแค่ไหน
เออแต่เวลาต่อนี่คือแบบว่าต่อรวดเดียวจบหรือว่าไอ้พักก่อนวัน
รวดเดียวจบครับ
จริงเหรอ
ใช่
วันเกิดนี่คือใช้เวลากับมันกี่ชั่วโมง
กับ เวลใช้เวลาสิบสี่กุมภานี่เวลากับเลโก้เลยเห
แม่ช่วยต่อ
แม่
รอ
ต่อกับแม่นั่งต่อกับแม่สองคน
ช่วยต่อ
เออ
นานไหม
ชั่วโมง
เป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไรสำหรับวันเกิดเราปีนี้ต่อให้เราตัวเองเป็นตัวอะไร
ต่อช่อดอกกุหลาบให้ตัวเอง
โอ้
โอ้ย
ยมันวาเลนไทน์พอดี
คือตอนแรกผมต่อคนเดียว
เออ
เออ
ในออฟฟิศ
เออ
แล้วแม่ก็เปิดประตูเข้ามาแม่ก็บอกว่า
เออ
ทำอะไรอ่ะแล้วภาพที่เขาเห็นมันเลยเขาต้องถามมั้งว่า
เออ
ทำอะไร
ต่อเป็นเพื่อนไหม
เออแต่คือคือช่อดอกกุหลาบดอกเดียวหรือว่าเป็นช่อเลย
เป็นโม
สิบสองดอก
โอ
โอ
ใช่ปะ
้
้
สิบสองหรือแปด
เออประมาณนั้นนะช่อหนึ่ง
แถวๆนี้ครับ
ก็เป็น moment วาเลนไทน์ต่อกับแม่ไปเลย
อ่ะ ใช่ แบบ
เออแต่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะ
เออ
ใช่ไหม
ที่แบบมีกิจกรรมอะไรอย่างนี้กับแม่
เออ
เออ
เป็นไหม feeling มันเป็นยังไงบ้าง
เออ เออความรู้สึกมันเป็นไง
คือเหมือนวันนั้นอะผมก็เปิดเปิดไลฟ์
เออ
มีแบบเข้า Discord คาไว้
เออ
คุยกับเพื่อนในเกมใช่ไหม
อ่า
แล้วนั่นแหละมันก็เกิด moment เนี้ยผมก็รู้สึกว่าเออมันก็แปลกดีแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
แล้วอย่างแม่เรา feedback กลับมาว่ายังไงบ้างแบบพอได้ต่อกับเราแล้ว
แม่ผมเป็นแบบผมแหละคือพอได้สัมผัสแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเออมันสนุกดีเนาะหมายถึงว่ามันดูแบบไม่ต้องคิดอะไรอ่ะแบบอยู่กับแค่ตรงหน้าใช่
แต่มันต้องใช้สมาธิใช้สมองพอสมควรนะคิดว่าจะเอาชิ้นไหนมาต่อกับชิ้นไหนอะไรอย่างเงี้ยต่อ
ผมว่าเดี๋ยวนี้ไอ้ตัวหนังสือที่เป็นคู่มือแนะนำมันค่อนข้างละเอียดพี่ เหมือนกับว่าผมผมรู้สึกว่าไม่ต้องกลัวยากเลย ปล่อยจอยได้เลยครับ
อืม
ให้พี่ต่อฝากคอลเลคชันนี้กับ
ครับผมก็สำหรับคอลเลกชันพิเศษล่าสุดก็จะเป็นคอลเลกชัน
เลโก้กับคน
เอฟ วัน นะครับ ก็ฝากด้วยผมรู้สึกว่า เอฟ วัน มันเป็นรถในฝันตั้งแต่เด็กของใครหลายคนแหละ เด็กๆก็จะแบบมีความหลงใหลในรถแข่งแบบนี้ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เด็กอีกต่อไปแล้วครับเลโก้มันเหมาะสำหรับทุกคนเลย เพราะว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยต่อเสร็จแล้วจะเอาไปไว้ไหน มันสวยจนคุณอยากเอาไปวางโชว์แน่นอนครับ
อ่า
โอเคขอบคุณพี่ต่อค่ะ
อ่ะโอเคครับพี่ต่อขอบคุณครับ
อ่า เจอกันครับ เจอกันครับ
Thank you
อ๋อ
คุณเจกี้
เอ๊ะ ไม่ insert ก่อนเหรอ โอเค